LWS Wisdom ความต้องการอสังหาริมทรัพย์ยังคงมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นที่พักอาศัย เป็นแหล่งกิจกรรมและสร้างอาชีพ เป็นพื้นที่ปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าได้ แต่การก่อสร้างและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มักมาพร้อมผลกระทบมากมาย ด้วยวิธีการก่อสร้างแบบเดิม ไม่อาจแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน จึงเกิดแนวทางการพัฒนาวิธีการก่อสร้างที่ยั่งยืนขึ้น หนึ่งในนั้นคือการใช้เทคโนโลยี 3D Printing ที่เป็นการก่อสร้างแบบเติมเนื้อวัสดุทีละชั้น ให้เกิดรูปร่างตามการออกแบบ ซึ่งวัสดุที่ใช้มีทั้งคอนกรีต พอลิเมอร์ คอมโพสิต เหล็ก เซรามิก แก้ว รวมถึงวัสดุรีไซเคิล ในการก่อสร้างอาคารเรานิยมใช้คอนกรีตเป็นวัสดุหลัก การก่อสร้างด้วย 3D Printing ขั้นตอนแรกจะเริ่มจากการสร้างแบบจำลอง 3 มิติขึ้น และขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการแบ่งแบบจำลองเป็นชั้นๆ ด้วยซอฟต์แวร์ ขั้นตอนที่ 3 จะเป็นการเตรียมวัสดุและตั้งค่าเครื่องพิมพ์ ขั้นตอนที่ 4 เริ่มการพิมพ์ผนังคอนกรีตทีละชั้น ผ่านระบบ robotic ที่สั่งการด้วยแผงควบคุม และขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการทดสอบและตรวจสอบข้อบกพร่องเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ซึ่งประโยชน์ของ 3D Printing ในงานก่อสร้างทำให้รูปแบบงานออกแบบมีความ freeform มากขึ้น สามารถเร่งกระบวนการก่อสร้าง ลดต้นทุน และเพิ่มความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างได้ รวมทั้งยังลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากกระบวนการผลิต การขนส่ง และลดของเสียจากวัสดุก่อสร้าง แม้ว่า 3D Printing มีศักยภาพและความคุ้มค่าในระยะยาว แต่ยังมีข้อจำกัดและความท้าทายต่างๆ ในด้านต้นทุนการซื้อหรือเช่าอุปกรณ์ที่มีมูลค่าสูง การขนส่งอุปกรณ์ขนาดใหญ่ไปยังไซต์งาน เทคโนโลยียังไม่เหมาะกับโครงการที่มีขนาดใหญ่มากหรืออาคารสูง การขาดแรงงานที่มีทักษะเฉพาะทาง และยังไม่มีมาตรการควบคุมคุณภาพที่เป็นสากล อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยียังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราคาดว่า 3D Printing จะถูกพัฒนาเพื่อยกระดับอนาคตของการก่อสร้างสู่ความยั่งยืน